ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube ทาง TikTok ทาง Facebook ครับ พอดีมื้อนี้ผมก็ได้เฮ็ดรถไถ คันหนึ่งเสร็จแล้วครับใส่ระบบ คันดันหน้าพันหลังต่อระบบเรียบร้อยครับ พร้อมที่รีวิวคร่าวๆ การทำงานการไถ ให้เบิ่งพอดีผมก็ตั้งผานแล้ว ไถเช็คตั้งผาน เรียบร้อยแล้วครับสร้างเนี่ยครับ ฮะกับสร้างเต้ยครับ
ดีครับ
ครับสร้างเต้ยสร้างเพชรปากไม้
ตั้งเป็นไส้หนูอยู่
ครับ
เฮ็ดหยังกันนะ
ไทหนู
โอ้ <laughs> ครับผมตั้งเป็นกำลังใส่หนูครับผู้ดีก็ตั้งผาน
หาหนูหัวเขาเนี่ย
พากันตั้งผานนั่นเบิ่งเลยครับเอาหญ้าหลายๆเนี่ยนะมันยังคักผมว่า ไถหญ้าหลายได้มันไถหญ้าบุมีหญ้ามันต้องไถได้ ผู้ดีผานก็ใส่ผานสามครับเนี่ยเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย พอดี เช็คระบบหรือเช็คการไถการทำงานให้ลูกค้า คันนี้ก็ได้ส่งประมาณ ไว้ๆนะครับ ก็เลยมารีวิวไถ
มีควยแค่นั้นเนาะ
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง การ ใช้งานจริงว่าอันที่เป็นจังไหนเพราะว่าของเขา เน้นการใช้งาน พอดีก็ขอบคุณลูกค้าทางชัยภูมิเด้อ เพิ่นมามัดจำไว้เมื่อวานมาจองไว้คันหนึ่งครับเมื่อวานนี่ ทีมงานก็ขอบพระคุณมากๆแล้วก็มือนี้ก็มีลูกค้าทางจังหวัดแพร่ครับ เพิ่นโอนเงินมัดจำอีกคันหนึ่ง ทีมงานเขาก็ดีใจ ขอบพระคุณมากๆครับเพิ่นเห็นการทำงานเห็นรถไถเพิ่นว่าเพิ่นมัก ผมก็เลย มาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งนี่ละ แต่นัด ส่งเพิ่นก็สิเร่งเต็มที่ครับคุณพ่อเพิ่นอยากได้เร็วอยู่ทางจังหวัดแพร่ พอดี ผมสิไถให้เบิ่ง เอาหญ้าหลายๆนี่ไผบอกกันมูมีครับมองไถสร้างเตยลองการทำงานพันนาลังดู ให้ท่านผู้ชมมึงดู ใส่คันเร่งก่อนเตะคันเร่งยังไม่ใส่ แฮน เนี่ย รอบหนึ่งแมนปล่อยไปเลย เดี๋ยว ซาซ่าเยอะเร็ว เออ นี่ครับ อันนี้จะเป็นสตาร์ทกุญแจครับ มาสร้างเตยพันนาเบิ้ง นี่ครับการทำงานของพันหน้า ขึ้นลงครับตัวนี้ ครับใช้งานได้ครับจริงครับ มาผ่านหลัง สร้างเตยผ่านหลังมึงด้วย นี่ครับผ่านหลังโอ้ขึ้นเร็วครับผ่านหลังโอ้ทิ่มลง ผ่านหลังขึ้นเร็วลงเร็วครับมันจึงสิทัน งานเวลาเขาไถมันสิทันนะครับ เอาผมสิรีวิวไอ้กันไถให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้สร้างเตยไทยทำให้โอ้ลูกค้าโทรเขา
ครับผม
จะเข้าเด้อ ครับ
ไอ้พ่อรับ
เตยไทยนะเด้อ
ครับผม อันนี้สร้างยังครับเนี่ย
สร้างเพชรครับ
สร้างเพชรมีเมียไปนอ
ไอ้มีเหตุผล
<laughs>